อาจจะโดไม่เอามาแต่เอาเปรมมา
เอาคันนี้เรายังไม่ได้ทานกันเลย
ใส่กันแดดมาใส่
ไม่ไม่ไม่
จะเดินทำไมวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเรือเขาไม่รอ
มันจะไปโซมาเลียแล้วเรือ
เรือน่ะต้องบอกไว้ไม่งั้นติดเครื่องเรือแต่หกโมงเช้า เช้าที่แล้วอ่ะ
ไอ้เป๊กเอาไม้ให้แฟนคลับไปตัวหนึ่งใครจะถามอะไรก็ส่งไม้ให้เขา
ถุงทรายก็วางอยู่แล้วเราลวดไปเกี่ยวตาคนแล้ว
ใครใครมีคำถามจะถามแซวได้
โอ้ทำผม
สวัสดีครับ พี่นั่งอย่างนี้ พี่ต้องแดงเท่านั้น
น้องโอจะไม่เห็นเลยนะ จะได้เห็นน้องโอได้ไง
ใหญ่มา
ครับหมด
เล็กไม่มาเนี่ย
ใช่
ใหญ่จะมาที่
จำไม่ได้ด้วย
ที่เนี่ย แต่ โชคดีเนาะที่กองไม่มีแดดค่ะพี่ จะมีใช้คำนั้น
เอาพี่ต้อมหมากเมิกอะไรมารับ
สีสีแฟนคลับพี่ตุ้ยเป็นสีชมพู พี่เลยจะพูดว่าบานเย็น เพราะว่าอะไรคะ
ตอนเย็น
วันเกิดชอบ
ชอบ
ชอบ
ยังไม่ซื้อไม่ได้ใช้เลย
จริงจริงแต่แต่ไม่แต่ขอไม่ใช้อะไรสีกูได้ปะล่ะ ชอบแต่
จะชอบไปทำไมอ่ะ
ตุ้ยเขียวลูกเอาหยาดสีส้ม ดีมาก
คุยกันว่า
คุยไปเรื่อยๆถามเรื่องชีวิตของละครเนี่ย ยังไงเนี่ย
เป็นคำที่อยาก แนวใหม่ที่ถ่ายนี่ไปแล้วใช่ไหม
ยังไม่ได้ถ่ายก็นี่แหละ ก็คือห้าสี่สามสองเนี่ยก็สัมภาษณ์สวัสดีท่านผู้ชมเหมือนเข้ารายการอะไรชิงช้าสวรรค์อะไร ตลาดสด นะฮะแล้วก็คุยกันว่า ฉากไหนยังไงลำบากมากไหม
อันนี้มันคือเราไม่ได้เข้ามา
เข้าอันไหนมาอันสี่อ่ะอันสี่อ่ะไม่ถูกเหรอ
อยากพาท่านผู้ชมมาพบกับชื่นชมแนวใหม่ค่ะเป็นไงสวัสดี
ถูกป่ะ
อันนี้คือต้องสัมภาษณ์เหรอคะพี่
เนี่ยคุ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 ยทอล์ก
คุยเฉยๆใช่ไหมไม่ได้ไม่ได้มีใครถามใครใช่ไหมพี่ต่อ
ก็คุยก็คุยกันแหละถามกันไปถามกันมานี่แหละเอาไปตัดเนี่ยเขาบอกว่าจะเอาแปดนาที
ชื่นชีวานาวี
เออ
สวัสดีค่ะ วันนี้อยากจะพาท่านผู้ชมนะคะ ไปพบกับชื่นชีวานาวีแนวใหม่ค่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
เราสวัสดีเออ
ใช่ตุ้ยต่อเลย
เราสองคนจะพาไปชม
เนี่ย
พูดซ้ำกัน
ครับผมเราสองคนนะครับจะพาไปชม
ต้นกำเนิด ต้นกำเนิด
ต้นกำเนิดของชื่นชีวานาวีครับ
อ่า
แล้วก็เพลงเมื่อกี้นะคะ
พ่อแม่เขาเหรอพ่อแม่เขา
นะ
ไม่ไม่ต้องไม่ต้อง
ครับผมเป็นพ่อแม่ของชื่นชีวาเออ
โอเคเนี่ยจะตลกห้าว
เพลงเมื่อกี้
อ่าพี่เหมียวถามเนาะ
บอยเอฟร้อง
<laughs>
เฮ้ยไม่ใช่พี่เหมียว
ฆ่ากันเลยดีกว่า
อ้าว เห็นบอยมันบอกว่ามันจะมาร้องชื่อจีวาแล้วไอ้ตุ้ยไปร้องของมัน
เก่งเก่งล่มหน้ากล้องสามไปดูดิ
โอเคเนาะ
แพ้ละมันเล่นเรื่องอะไรล่ะ
น่ารักอ่ะ
น่ารักอ่ะ คนที่พูดได้ฮาที่สุดคือพี่เด๋อ
พี่บอยก็ชอบพูดอย่างเงี้ย
ใครไปสอนเขาให้พูด
อ่ะต่อไป ก็พูดพูดต่อว่าคุยกันถึงเรื่องว่า
เพลงไตเติ้ลนะคะพี่ตุ้ย
นะอย่านะอย่าพูดนะลูก
พี่ตุ้ยพี่ตุ้ยพี่ตุ้ยร้องเพลงเก่งแล้วอยากเป็นนักร้องไหมคะ
เพลง title แม่บอกเพลง title เมื่อกี้นี่ชื่อเพลงอะไรนะคะ
ค่ะ นี่เพลงอะไรคะพี่ตุ้ยขา
ได้ไหม
นี่ไง
เพลงชื่อเพลงอะไรคะ
ก็อ่ะชื่อเพลงอะไร
แล้วพี่บุ๋มอ่ะ
พูดก่อนได้ก่อนครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งเราเอามาทำเป็น title ละครด้วยพร้อมไหมคะ
โอเคนะ
ตอนนี้คือแล้วถามพี่บุ๋มด้วยไหมคะ
และนอกเหนือจากวันนี้นะครับ
อะไรอ่ะ
น้องหยากับน้องเบลนะครับก็จะพาพวกเรานะครับไปชมเรือรบหลวง ปัตตานีป่ะ
ปัตตานี
เรือรบหลวงปัต
เรือรบหลวงปัตตานี
เรือรบหลวงปัตตานีครับซึ่งไม่ได้จะพาไปชมอย่างเดียวนะครับเราจะพาขึ้นไปบนเรือกันเลยและแถมยังได้ชิมอาหารสุดอร่อยบนเรือรบลำนั้นด้วยครับ เต้นจังเลยนะคะ
โอ้พี่ตุ้ยดูตื่นเต้นจังเลยนะคะ
อาหารเป็นพวกอะไรอ่ะ
อาหารมีอะไรบ้างอาหาร
ข้าวต้ม
มีข้าวต้มไข่เจียว
ไข่เค็ม
ไข่เค็มแฮ่ แฮ่
เนี่ยจริงใช่ไหม
เอาดิเอาไปเลยเออเอาหมดอ่ะ
อาหารมีอะไรบ้างคะ
ก็มีข้าวต้มไข่เจียวแฮ่
ไข่เค็ม
ไหนเล่นมุกนั่นดิที่เอาที่ไปเล่นมุก
อาหารเรือไข่เค็ม
กำกำเยอะ
อ้าวถามซะแล้ว
กำอะไรพี่
เนื้อเนื้อ แล้วเดี๋ยวไม่ต้องคุยอะไรกับพี่บุ๋มพอพูด
เล่นเงียบ
พี่ฮะ
ครับ
พี่พูดอะไรจะทำอะไรฮะ พี่ไม่ต้อง